คำเตือน ในคลิปนี้อาจมีภาพและเสียงที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมอายุน้อยกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม นะจ๊ะนะจ๊ะ
เอา กลับมากันอีกแล้วนะครับ อยู่กับผมนายทีทิซี่นะครับแม่งวันเดียวกูอัดที3กล่องรวดเลยไอ้สามคลิปรวดเลยนะครับ อยู่กันในรายการ TEEZY's Game Channel นะแม่งจะปล่อยคลิปช้าก็ไม่แปลกนะแม่ง <laughs> นะก็ เอานิดๆหน่อยๆแล้วกันนะครับ ถึงจะอัดวันเดียว3คลิปแต่ก็คงไม่ปล่อยวันเดียว3คลิปหรอก ก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันไปดูอย่างเดียวคงจะน่าเบื่อนะครับ ก็จะเน้นปล่อยทีๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็นะครับมาแลกกล่องกันอีกแล้วนะพอดีว่าเขาขอแลกนะแต่ว่าโควต้าผมก็มีไม่เยอะแต่เขาบอกว่าแลกกล่องเดียว โอเคครับมาเลย แอนนี่กูอยู่ไหน แลกกับคุณคูคัมเบอร์นะครับเอ้ยคูคัมเบอร์นะมาคูอะไรล่ะคูคัมเบอร์นะครับ ก็ ใช้ไปชิปคาริต้าก็ดี ไม่แน่ใจว่าโอกาสได้ จะมีไหม นะครับ ก็แลกกันอีกหนึ่งกล่องนะครับ เดี๋ยวนะ ตอนนี้ไอ้ KKZ กำลังไปกากอยู่นะครับอยู่ไหนแล้ววะ
เย่
เนี่ยนะครับเล่นบวมนะครับแม่งตัวบวมนะครับเป็นไงสกอร์เป็นไง
แล้วก็38-21
38-21มึง21
อ่าฮะ
กาก
เออ
เอา
เสียใจมาก
สโนเมอร์ดิงเจอร์
ๆโนเคแซ
มันเป็น rare เลยคริสต์มาส300 RP นะครับ ก็เฮมเมดิงเจอร์นั่นแหละ ไหนวะ ครับ300 RP นะผมคิดว่าไอโอกาส drop skin เนี่ยนะครับ อันนี้เพิ่มเติมเนาะนะครับเผื่อว่าจะรอบอื่นอะไรจะทันยังไงเนาะก็คือโอกาสในการได้ skin คูณ3อะไรพวกนี้ผมคิดว่ามันน่าจะนับรวมถึง skin rare ฮาโลวีนคริสต์มาสหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรวะตรุษจีน อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ skin ที่เป็น rare ประจำแบบ ประจำ season อะไรเงี้ย <laughs> ที่แรกไป5กล่องแล้วนะ Legendary ยังไม่ออกสักอันเลยนะครับเราดูกล่องที่6แล้วว่า Legendary จะออกไหมนะครับโอกาส Legendary คูณ3นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวผิดอันส่ง Mystery Champion อะไรหรอ Mystery Skin อย่าเลือกผิดกล่องนะครับอันนี้ต้อง นะครับ จะได้ไหมโน วอตคิงดาเลียส โอ้เด็ก เดี๋ยวรอดูว่าเขาชอบไหมนะครับก็ skin เป็น ระดับ 300 RP นะครับ ดาเลียส พิมพ์ว่า DA แล้วกัน นะครับ <laughs> เอ้ยพิมพ์ผิด ตรงนี้ พิมพ์ผิดนะครับ นี่นะครับ300 RP นะครับ ก็ถือว่า skin นี้ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับแต่ยังไงก็สู้ skin Legendary ไม่ได้นะครับเป็น skin ดาเลียสหน้าลิงนะครับ ต้องโดดดังไม่ให้หมดเลยครับ ก็300 RP นะครับผมได้เป็นสโนเมอร์ดิงเจอร์ป่ะ อะไรนะให้ดูทีดิ ก็เป็น skin rare นะครับสโนเมอร์ดิงเจอร์จริงๆด้วยนะครับ เป็น rare ของคริสต์มาสนะครับปีที่2ปีที่3นี่แหละนะครับ ก็ดีแล้วครับเราพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะครับ ก็โควต้ายังคงเท่าเดิมนะครับ ถามเขาก่อนนะเผื่อเขาอยากแลกเพิ่มนะครับ อีกกล่องโอเค ไอ้เคเคแซดมึงจะแลกกล่องกับกูอีกไหมเนี่ย เงียบกิ๊บ
ยังไม่รู้เลยเนี่ย
ไปขายตูดเพิ่มเท่านะ
<laughs>
ไงแพ้ยัง
ชนะนี่
แพ้
เออ อ่า
เมื่อกี้แอบไปส่องมานะแม่งเกมบอลบอลนี่บอลบอลจริงๆนะ
เออ
<laughs> โอ้โหพลิกกันไปพลิกกันมาไอ้เหี้ยไม่น่าพลิกไอ้เหี้ยแม่งเสือกพลิก
พริกจนเผ็ดเลย อ่ะ นิ่งเลย โอเค อ๋อ ใจรับมา
เดี๋ยวรอดูนะครับแอนนี่กูจะมาไหมนะครับ แชมเปี้ยนชิพคาริต้ากูจะได้หรือเปล่า ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา โอ้ยยังเค
อะไร
อะไรอ่ะ
ไม่บอกปล่อยให้งง
อ๋อ
ตอนนี้น้องหวาเวก็อยู่นะครับ ไม่บอกปล่อยให้งงโธ่
คาริต้าวะ
เทสแน่
อะไร เทสกูครบแล้ว
<laughs>
อ่ะเฉลยนี่ซอมบี้แบนโถเป็น rare legendary ด้วย
โอ้
โอ้โห
สวย
ถึงแม้ว่าแบนจะมี skin ใหม่นะแต่ว่า skin นี้ก็ไม่เลวนะครับ ก็ใช้ได้นะครับเป็น legendary ที่ เป็น rare เป็นของฮาโลวีนนะครับ ไม่เปิดขายในเวลาปกติทำไมเมาส์กูเป็นอย่างนี้วะ เฮ้ยกูมี skin สวยสุดของแบรนด์แล้วถึงแม้ว่าแบรนด์จะมี skin ใหม่มานะครับแต่ว่า skin นี้ผมว่าก็สวยใช้ได้นะครับแต่เขาบอกว่ามี bug อะไรสักอย่างใช่ป่ะ แล้วก็มีคนเอาไปใช้ในการแข่งด้วย ก็ไม่รู้ว่ายังไงนะครับแต่ว่าผมว่า skin นี้มันสวยนะครับ ท่าเต้นก็เปลี่ยนนะเป็นท่าเต้นของไมเคิลแจ็คสันนะครับ เพลงเดียวกับท่าเต้นของวอร์วิกอะไอเพลงซอมบี้อะมันชื่อเพลงอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ละ ที่ตอนแรกมันอยู่ในโรงหนังอะแล้วก็ออกมาเต้นข้างนอก <laughs> กูก็งงว่าเองมันอะไรไม่เกี่ยวเหี้ยอะไรกับ MV เลย แหมไม่เสียทีนะครับที่แลกกล่องเพิ่มนะครับโอ้โห7กล่องโอกาสได้ legendary คูณ3 7กล่องกูเพิ่งมา อ่ะ เอารอดูครับรอดูครับโอ้คุณครูคัมเบอร์คงจะลุ้นเยี่ยวเหนียวแล้วนะครับเราปล่อยให้เขาลุ้นต่อไปครับ <laughs> ส่งเลยส่งเลยส่งเลย โอ้ไซเรนแคสซิโอเปีย อดเบย เออ ไซเรนแคสซิโอเปียเท่าไหร่วะ150ครับ <laughs> ผมยังไม่มี ต้องบอกว่าอีอีขาดทุน <laughs> โอ้ไม่ตกไม่ตกถ้ามีเสียงช็อตต้องขออภัยด้วยนะครับหาทางแก้ไม่ได้ครับ เสียงช็อตมาจากลำโพงครับ <laughs> มันก็เลยอัดเสียงช็อตไปด้วยครับ ต้องบอกว่าอีอีนะครับ โอ้ยโหดโหดเสียดายผมเล่นแบนเป็นหลายรอบมากไม่ได้ใช้ skin นี้เลยนะครับ ก็ปกติผมใช้ skin ไฟสีฟ้าไฟเย็น ไม่รู้มันเย็นไหมก็ไม่เคยจับไฟสีฟ้ามันเย็นเปล่าวะ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวมึงเล่นจบนะมึงไปเปิดเตาแก๊สที่บ้านมึงดูอ่ะแล้วก็เร่งไฟดูไฟมันจะสีฟ้าใช่ไหม เอามือจุ่มเลย เย็นไม่เย็นบอกกูด้วยนะ เฮ้ยยังอยู่ไหมไอ้ KKZ แม่งไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยหลอกกูพูดคนเดียวไอ้สัตว์ <laughs> ไอ้วาเวก็ได้กูรู้มึงอยู่
อะไรครับ
<laughs> ไปเปิดเตาแก๊สที่บ้านดูแล้วมือจุ่มดู <laughs> ไฟมันจะเย็นไหม
โอ้ยร้อนมือ
ไม่เย็นนะไม่อยากจะทำนะครับอย่าทำนะครับลวกมือชิบหายนะครับแน่นอนนะมือพองแน่นอนหนังนี่ไหมนะ อย่าไปทำตามนะครับไม่ดีนะครับ แต่ไฟของซอมบี้แบนนี่ไฟเขียวนะไฟซอมบี้ก็ไม่รู้ว่ายังไง นะครับนี่ยังโหดนะครับ เราแอบไปดูไอ้ KKZ ครับเป็นไงครับแม่งออกไปแล้วนะครับ ออกไปแล้วไม่เป็นไรครับกูส่องได้ครับ กูส่องได้ แน่แพ้ถูกบอกแล้ว ไก่อะโอ้ยเอเคเคแซดมึงไก่ <laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่น rune เขาก็โอเคระดับหนึ่งนะ mastery นี่ก็ ระดับหนึ่งก็ไม่ได้ดีมาก ก็แล้วแต่เขาชอบนะแต่ผมว่าบ๊อบผมไม่ใส่อย่างนี้นะ แล้วแต่เขาชอบนะครับ โอเคครับก็ขอตัวไปก่อนนะผม อิ่มหนำสำราญแล้วนะครับได้ซอมบี้แบนนะเป็น rare นะครับรู้สึกผมจะได้ rare บ่อยมากนะ rare นี่แทบจะครบแล้วมั้งครับเนี่ยเอาจะเป็นชิปรีเวนมาให้กูดิ skin เดิมๆก็ยังคงมีอยู่นะครับ มันผมคาดว่านะครับคาดว่าต้องใช้คำว่าคาดว่านะครับมันจะ มีโอกาสได้ skin rare ตามเทศกาลที่ผมบอกไว้นะครับเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะอย่างนั้นแหละนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ ยังไงถ้าได้ข้อมูลเพิ่มเติมผมก็จะแจ้งเพิ่มในเพจนะครับ โอเคครับก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ผมก็ นะครับเรา พูดไม่ถูกนะครับเราดีใจครับเราดีใจครับ <laughs> ครับก็เป็น Legendary Rare นะครับที่ ปกติจะไม่เปิดขายนะจะเปิดขายในช่วงฮาโลวีนนะครับก็ได้มาแล้วนะครับก็ดีนะครับก็ดีนะครับผมก็กะอยู่ว่าเอ๊ะถ้ามันยังไงถ้ามันไม่ลดผมก็จะซื้อแล้วนะอะไรเงี้ยปีเนี้ย ก็กะว่าถ้าไม่ลดแล้วถ้ามันมีโปรเติมมาก็อาจจะซื้อราคาเต็มไปเลยเพราะว่า แบรนด์มัน skin ไม่ค่อยสวยถึงแม้จะมี skin ใหม่มาผมว่าก็ไม่สวยเท่า skin นี้ แต่ว่าเอฟเฟกต์มันก็เยอะนะ skin ใหม่นะ ต้องรอดูอีกทีนะครับ โอเคครับก็ขอตัวไปก่อนแล้วครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ